ว้ายตายแล้ว <laughs> คือแบบว่าใครดูรูปนี้นะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเออมันจะต้องเป็นแบบภาพที่ถ่ายในห้องน้ำแน่ๆแน่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดเกิดเหตุนะคะทุกคน คือกวางอยากกินชาเขียว อยากกินชาเขียวปังเย็นที่แบบเออปังเย็นชาเขียวอะแล้วทีนี้พอซื้อมาแล้วก็แบบว่าเรารู้สึกแบบว่า คือวันนี้เราอยากจะแบบระบายออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ย เออสิ่งที่เรากินสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย กวางก็เลยเออเอาชาเขียวนางบีนี่แหละ ผสมกับปังเย็นชาเขียวที่กวางซื้อมาเนาะ มันก็จะได้รสชาติแบบเออฟินฟินด้วยเข้มข้นด้วยอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่เราอ่ะวันเนี้ยคืองานยุ่งงานเยอะแบบ เยอะมากอะต้องแพ็คของส่งลูกค้าเยอะมาก เราก็ไม่มีเวลาออกไปนั่งแบบนั่งชิลตามคาเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะ นี่เลยจ้ะจัดที่บ้านแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศแบบว่าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ <laughs> พอระหว่างทานระหว่างแบบ ดื่มเข้าไปเนี่ยยังไม่ทานหมดแก้วเลยค่ะทุกคน เพิ่งจะตอนนี้คือเหลือครึ่งแก้วแล้วก็เข้าห้องน้ำไปสองรอบแล้วจ้า <laughs>